ครับนะฮะเอ่อก็
นั่งตามสบายเลย
ครับ
ถือเป็นกันเองอาตมาเป็นพระลูกทุ่งไม่มีฟอร์ม
อ่ะ
ถือว่าเป็นบ้านเดียวกันทุกคนคือพี่น้องครอบครัวเดียวกัน เวลาใครมาแล้วก็คือลูกหลานพี่น้องญาติเพื่อนพ้อง
อ๋อ ครับ
อาตมาจึงไม่มีฟอร์มการที่จะก็คนในครอบครัวเดียวกันจะต้องไปใช้ฟอร์มอะไรก็พี่น้องกันทั้งนั้น
อ่าฮะ อ่า ครับเนี่ย
ทุกคนคือคนที่พลัดพรากจากไปวันนี้ได้กลับมาบ้านเดียวกันมาเจอกันควรจะมีความสุขใจและอบอุ่นที่สุดว่า พี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ได้กลับมาพี่ปานะอาได้กลับมาเจอกัน
ครับ อืม
จริงๆแล้วบนโลกใบนี้ไม่มีความบังเอิญ
ครับ
เราเคยทำกันไว้แล้วทั้งนั้นถึงได้ชื่นชมกันถึงได้รักกันถึงได้ศรัทธาถึงได้อยากจะมา
อ๋อ
เมื่อมาแล้วก็แค่มีรอยยิ้มทำอะไรให้ไม่ได้มีรอยยิ้มเป็นกำลังใจให้กัน
ฮะ ครับ
ไม่มีฟอร์ม
ฮะ
มีอะไรก็พูดกันคุยกันมันก็อบอุ่นมีแต่ความสุข
อืม
พี่น้องกันคนในครอบครัวเดียวกันวางฟอร์มกันไปทำอะไร <laughs> เพื่ออะไร
ฮะ
ก็ก็คุยกันเหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้อง
อ่า ครับ
ก็มีความสุขกันดี
หลวงพ่อเขาเขาบอกว่าหลวงพ่อตอนเนี้ยกิจนิมนต์เยอะมากหลวงพ่อรับตลอดแล้วตอนเนี้ย
ก็รับเฉพาะที่อยู่ใกล้ๆที่อยู่ไกลๆก็เกรงใจบางทีไปแล้วคือหลังเราเนี่ยมันทรุดทับเส้นประสาทมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนรถแล้วก็ยังทรมานทั้งขาลูกศิษย์ก็พยายามจริงๆถ้าอยู่ใกล้ๆแล้วไปหมดอะไปหมดอะไปไปก็ไม่เอาอะไรยิ่งวัดตั้งเองไม่เคยรับสตังค์กลับมาเลย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ว่าจะไกลขนาดไหนถึง
คือเขาเขาเขาถวายหลวงพ่อก็ถวายคืนใช่ไหมฮะ
ไม่เคยรับเลยค่ารถค่าราค่าอะไรก็ไม่เอาเลย
ไม่เคยรับ อ๋อ
ไปก็ไปช่วยเขา
อ่าฮะ
ไม่งั้นจะไปช่วยเขายังไงก็ไปเอาตังค์จากเขานอกจากว่ามี มีอะไรนักสร้าง ไปสร้าง
อ๋อ ครับ
เอ่อแล้วก็สร้างในวัดแล้วนิมนต์เราไปอย่างนั้นน่ะเรารับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าวัดสร้างเองอะไรเองถ้าเรารับที่ไหนเราไม่เคยเอากลับมาเลยมีแต่ไปให้เขาด้วยยิ่งดี
อ๋อครับ
ไกลขนาดไหนก็ไปแต่ว่า
อืม
พระอย่างเราอย่ามาบอกนะว่าไปนู่นไปนี่แล้วถวายท่านนั้นท่านนี้นะเราไม่ไปละ
อ๋อฮะ
อืมเราเป็นศิลปินแล้วก็ถือว่าเราซื้อไม่ได้
อ่า ครับ
เราพูดอย่างนี้แสดงว่าดูถูกเรา
<laughs>
<laughs> เราเราเราไม่ไปถ้าอยากไปเราไปเองแล้วเอาไปให้เลยมาบอกว่าโอ้ยหลวงพ่อองค์อื่นผมถวายสองหมื่นพ่อมาผมถวายให้หมื่นอย่าคิดว่าจะเจอเราเลย
อ๋อ <laughs> เออ
<laughs> เราเป็นพระที่จิตวิญญาณเราไม่ใช่พระอาชีพ
อ่าฮะ
เออเพราะฉะนั้นเราทำอะไรเราทำด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่อยากจะทำมากกว่านะครับ
อ่า หลวงพ่อฮะวัดนี้เนื้อที่เท่าไหร่หลวงพ่อ
ทั้งหมดตอนนี้มันยี่สิบเอ็ดไร่กับสามงานแต่จริงๆแล้วว่า มันก็พังลงแม่น้ำไปประมาณหกไร่กับสามงาน
อือฮึ
เอ่อแต่ว่าเหลืออยู่จริงๆเนี่ยยี่สิบเอ็ดไร่กับสามงานกว่า
ของเราติดอะไรบ้างครับหลวงพ่อ
ก็ติดแม่น้ำบางปะกง
แม่น้ำ บางปะกง
เอ่อวัดจุกเชอนี่มัน สร้างมา ถ้าอยู่ในบันทึกจริงๆอ่ะมันก็ตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์แต่ก่อนนั้นมันมีวัดมาอยู่แล้วตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททอง
อ๋อ
ตั้งแต่อยุธยา
อ๋อ
เมื่อตลิ่งมันพัง
ฮะ
ครั้งเริ่มแรกเนี่ยว่า วัดเนี่ยอยู่ติดชายแม่น้ำแล้วนี่มันอยู่ตรงช่วงโค้ง
ครับ
น้ำมันแทงน้ำป่ามันหลากมันก็แทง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  พังลงไปเรื่อยเรื่อยก็ย้ายวัดครั้งแรก ก็ย้ายหมู่กุฏิสงฆ์เนี่ย ขยับเข้ามาข้างในเรื่อยๆเนี่ยครั้งแรกเนี่ยย้ายเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้า สี่ร้อยเก้านะไม่ใช่ห้าร้อยเก้านะ
สี่ร้อยเก้า
สี่ร้อยเก้าย้ายครั้งแรกสองพันสี่ร้อยเก้า
ครับ
ย้ายครั้งที่สอง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ
ครับ
ย้ายครั้งที่สาม สองพันห้าร้อยสี่
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยห้า
อ่า
ย้ายครั้งที่สาม
ครับ
จุกเชิญนี่แปลว่า ต้นไม้ที่ให้แสงสว่างแม้ในยามค่ำคืน
โอ้ฮะ
แม้ยามเดือนมืดอึดอัดขัดข้องคิดไม่ออกบอกไม่ถูกตีบตันด้วยสติปัญญาที่นี่ก็ยังมีแสงแห่งพุทธธรรมชี้นำทางให้สว่างอยู่ด้วยอำนาจแห่งศีลสมาธิปัญญาอยู่เสมอ
อืม อ๋อ อ๋อ
จุกเจอจึงแปลว่าต้นไม้ที่ให้แสงสว่างแม้ในยามค่ำคืนถ้าแปลโดยกายภาพหรือเป็นกิริยาก็คือต้นลำพู เออเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำลำพูมันเยอะน้ำทะเลมันขึ้นถึง
อ๋อ ครับ
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงเลยอะ
อ่า
เค็มเค็มจืดจืดแต่กระจืดกระจางอ่ะนะนะ
<laughs> อ๋อฮะคืออ่าอ่า
เออก็ไอ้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 ต้นลำพูนี่มันก็เป็นเป็นพุ่มไง
ครับ
เหมือนต้นคริสต์มาส
อ่าอ่า
มันก็คล้ายๆกับกระเชอของข้อง เวลาหงายขึ้นเนี่ยกระเชอที่เป็นเป็นที่ใส่ข้อง
อ๋อ อ๋อ
ข้องใส่ปลานะ
อ๋อ
อืมก็พอคว่ำขึ้นมาก็จะเป็นเป็นเป็นอย่างนี้กลางคืนหิ่งห้อยมันเกาะเยอะเนี่ยมันสว่างวับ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 
อ๋อ อ๋อมันสว่างก็จะจะมีแสง
ก็เลย ก็เลยเรียกว่า ต้นจุกเชอไปโดยปริยาย
อ๋อ
แต่ว่าคนที่ตั้งก็ชาญฉลาดว่าในประเทศนี้หรือในโลกนี้ก็อาจจะมีจุกเชอแค่สองจุกเชอแต่เขียนไม่เหมือนกันแต่ความหมายเดียวกันแต่เพราะที่นู่นก็อยู่ตามป่าชายเลนก็คือลักษณะเดียวกันแต่ว่า
อ๋อ
เมื่อ รัชกาลที่ห้า มา จะทำให้ภาษามันกระชับขึ้นแล้วก็ไม่ไม่เยอะมากไม่เฝือมากก็
ครับ
ก็ตัดไอ้คำที่ไม่ได้ใช้ไปเยอะใน
อืม
กลายเป็นพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานแล้วก็ไม่มีคำเหล่านี้จริงๆพวกนี้เป็นคำเฉพาะ
คำเฉพาะ
เช่นคอคนกับควายนี่ก็แยกกันให้เห็นชัดเลยว่าคนกับควายเป็นยังไง
อ่า
ขอขวดกับขอไข่ไข่กับขวดเป็นยังไง
<laughs> อ๋อฮะฮะ
แต่แต่ทุกวันนี้ก็คนก็เป็นควายไปแล้ว
เป็นป้า
ก็ใช้คอควายหมดแล้ว
<laughs> อ่าฮะ
ก็คือทำให้ให้ให้ภาษามันกระชับลงเท่านั้นเอง
หลวงพ่อที่นี่อดีตอดีตเจ้าวาดเป็นเกจิไหมฮะมีไหมฮะ
อดีตเจ้าวาดมีหลวงพ่อที่ทรงตบะสมาธิและวิทยาคมมากและเป็นหมอยามาทุกยุคทุกสมัยและเป็นตักกศิลาของลุ่มน้ำบางปะกงมีบันทึกอยู่ในหีบเหล็กมากมายแม้แต่หลวงปู่ปานวัดบางเหี้ยก็ยังมีหนังสือส่ง ลูกศิษย์มาเรียนที่นี่ในรอสอนั้นรอสอนี้มีเขียนพระครูพิพัฒน์วิโรจน์กิจลายเซ็นเอาไว้บันเตไปหมดกรอบ
อ๋อที่นี่เท่ากับเป็นตักกศิลา
ใช่
อ๋อ
กรอบหมดคัมภีร์ตำรับตำรา
ฮะ
แล้วก็ครั้งที่รุ่งเรืองที่สุด
ครับ
น่าจะเป็นครั้งหลวงปู่แสง
อ๋อ
เพราะหลวงปู่แสงนี่เป็นท่านเป็นเพื่อนเพื่อนกับหลวงปู่ทับวัดทองสังวราชุ่มวัดพระ
ครับ ครับ
เอ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
ครับครับ
เอ่อ หลวงพระทับวัดทองเนี่ย
อ่าฮะ
เอ่อใครอีกอะสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงวัดสุทัศน์พระอุปชาจารย์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์เทพวราราม
อ๋อ ครับ
เอ่อ ท่านลาราชการออกจากราชการมา ตกใจแล้วท่านอาจารย์ทานอะไรหรือยัง
อ๋อไม่เป็นไรครับหลวงพ่อ
เออ เรามีขนมมีอะไรมาให้ท่านอาจารย์ทาน
ครับ
แล้วก็น้ำท่าดูให้เรียบร้อยลูกแล้วก็ เอ่อ หลวงปู่แสงเนี่ยเป็นเพื่อนกับสมเด็จพระวัดรัตน์แดง
ครับ
ก็ก็จะเห็นว่าพระสุนทรีวารีหน้าศาลาการประเรียนที่สร้างไว้เมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเนี่ยมีทางหลวงปู่แสงแล้ว เป็นหลวงปู่แฉ่งแล้ว ซึ่งเป็นน้องของหลวงปู่แสงพระครูสรพานวิมุตติ
อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อ
เป็นคนสร้างสืบสานต่อมา
อืม
เอ่อก็พี่ชาย เป็นเจ้าวาดคือหลวงปู่แสงเนี่ยสิ้น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
ทำโบสถ์เจ็ดสี่พอเจ็ดห้าฉลองก็ ฝังลูกนิมิตท่านก็สิ้น
อืม
แล้วก็ สืบสานให้ให้ทำศาลาการประเรียนหลังนู้นไว้พศแปดสิบ
อืม
ก็ หลวงปู่พระครูสรพานวิมุตติหลวงปู่แฉ่ง ก็สร้างต่อ
อืม
ฉลองฉลองเสร็จตอนแปดศูนย์ก็มรณภาพ
อืม
อาตมาทำอะไรเลยไม่เคยฉลองเลย
อ๋อ <laughs> หลวงพ่อเป็นรูปที่เท่าไหร่ฮะ
เออเท่าเท่าเท่านับที่นับได้อาตมาน่าจะเป็นรูปที่เก้า
โอ้
ที่มีหลักฐานนะนะ
อ๋อรูปที่เก้านะฮะเออเป็นเป็นตั้งแต่ปีพศไหนฮะ
เหนื่อยสุดอ่ะ เอ้ยเราเป็นมาสิบกว่าปีแล้วนะสิบสามสิบสี่ปีแล้วมั้ง
อ๋อ
เออ
วัดนี้เป็นมหานิกายหรือธรรมยุต
เป็นมหานิกายแต่ก่อนนี้เคยบวชแบบเอสาหังเพราะเป็นวัดป่า
อ่าฮะ
เออสมัยก่อนนี้การบวชก็ยังใช้เอสาหังอยู่
ครับ
เออเออสมัยนั้นก็คนที่มานั่งอุปชาที่นี่มีมีหลายรูปก็อุปชาคำ
อืม
เอ่อ พระพุทธรังสีมุนีวงศ์โฮวัดสัมปทวนหลวงปู่ญาณรังสีมุนีวงศ์
ครับ อืม
มีเรามีบันทึกอยู่ในหีบเหล็กหมดเลย
อ๋อ
แล้วพระเกจิคณาจารย์สมัยก่อนมานี่เยอะเลยหลวงพ่อจาดกำลังกินนอนอยู่นี่เกิด
อืม อืม
อืมก็ มีบันทึกไว้หมดแต่ว่าบันทึกการส่งตัวเนี่ยมีมาเยอะหลายสำนัก เอออุปชาคำหลวงปู่ญาณนี่ก็ส่งตัวมาหลวงปู่เหลือนี่ก็ส่งตัวมาลูกศิษย์ลูกหาแล้วเราไปตกใจก็ตรงที่ว่า เอ่อหลวงปู่ปานส่งลูกศิษย์มาเรียนที่นี่เลยเออ
อ๋อฮะ
เออก็ก็ชื่อพระอะไรเราเอ็นใส่กรอบเอาไว้แต่ว่ากระดาษกระดาษ
ฮะ หลวงพ่อนี่ก็ออกธุดงค์นะ
มีแต่ว่า
หลวงพ่อตอนตอนออกธุดงค์เห็นว่าไปเจอเสือเจออะไรด้วยใช่ไหม
โอ้ยเราเจอเสือแค่ครึ่งตัวเท่านั้นแล้วต่างคนก็ต่างไป
อ๋อเหรอฮะ
เราบอกว่าเจอคนละครึ่งตัวดิคนก็ว่าเอ๊ะหลวงพ่อเจอเสือไงครึ่งตัวสมัยนั้นพศมัน
อ๋อ
ห้าร้อยกว่าแล้วก็จำไม่ได้ว่าพศประมาณอะไร ล่าสุดแต่ปีสามเก้าเนี่ยเดินเป็นครั้งสุดท้ายสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อ๋อ
แล้วก็ไม่เคยเดินอีกเลยเพราะว่าบวชพระในปีนั้น
อ๋อ
ตอนเป็นเณรครั้งเป็นเณรก็เดิน
อ๋อ
แล้วก็ ขึ้นเขา
อืม
เวลาคนขึ้นเขาเนี่ยมันต้องก้ม
ครับ
ก้มเงี้ยมันเดิน เพราะมันเอาน้ำหนักที่ไปถ่วงข้างหน้าหมายงั้นคนมันเดินตรงไม่ได้เวลาขึ้นเขา
อ๋อ ครับ
นี่เราก็เห็นว่ามันเป็นช่องแหวกไว้อย่างนี้
อืม
น่าจะเดินสะดวกดี
ครับอ๋อ
<laughs> ที่ไหนได้เดินตามเสือเกือบให้มันกินแล้ว
ลำบาก อ๋อ
มันก็เดินเดินมาเราพอเราเหนื่อยเราก็ยืนพอยืนพอเหนื่อยเราก็ยืนตรงใช่ไหม
อ่าฮะ ครับครับ
แล้วหายใจ
อืม
พอเงยอย่างนี้ก็เห็นเขาครึ่งตัวแล้วก็หางกระดิกอยู่ดีเราอยู่ใต้ลมแล้วก็อยู่คนละชั้นกันเขากำลังเดินลัดกอไผ่อะ
อืม
เราก็เลยถอย
อืมหลวงพ่อรู้ความหมายของคำว่าแปดริ้วหลวงพ่อ
เออเป็ดริ้วมันปลาสมัยนั้นนะ
อือฮึ
เออแล้วก็ จริงๆแล้ว มันจะมาจากภาษาจีนมากกว่าเพราะว่าคนจีนอาศัยกันอยู่เยอะ
เหรอฮะ
แล้วก็มีปลาตัวใหญ่
อ่าฮะ
แม่น้ำใหม่ที่ขุดนี่มันเรียกว่าแม่น้ำเจ้าโลเจ้าโลนี่มันแปลว่าปลาแต่ว่าปลาอะไรปลากระพงหรือปลาอะไรสักอย่างอะตัวใหญ่
อ๋อ อ๋อ
แปลว่าปลาอะไรนะจ๊ะ
เจาะโลนี่เจาะโลนี่ปลากระพงค่ะ
ปลากระพงงั้นก็เข้าใจถูกยังจำได้
อ๋อ อ๋อ
พ่อคนนี้ค่ะ
จ้าสาธุ
การ
ตึงนังอะตึงนังเกี้ย
อะไรคะ
ตึงนังเกี้ย
ถึงนั่งค่ะ
เออตึงนังแซ่อะไร
นี่มานะ
แซ่เฮงโอเฮงเฮงเอออาตมา
ขอบารมีค่ะ
จ้าอาตมาแซ่อึ้งแซ่หวัง
อ๋อ
เออแซ่เฮงเอาเฮงเฮงรวยรวยขอว่าตัวต่างว่าใจว่าใจต่างตั้งต่างตั้งเอาเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนโชคดีมีลาภ
อืม
สวัสดีมีชัยกลับไปให้ร่ำให้รวยกันทุกคนเอาจีนกลางมั่งเหนียนเหนียนอยู่หยีเอาทุกทุกปีมีเหลือกินเหลือใช้เอาสาธุเอาดีดีดี ว่างมาเที่ยวมาหากันอีกนะขอบคุณมากที่มาหากันหยิบพระไปหลวงพ่อแจก
อืม
เอาไปเป็นที่ระลึก
อืม
อันนี้ก็เอาเขาให้เอาไปถอดจากท่านเท้ามาก็เอาไปผูกบ้านผูกรถผูกอะไรเป็นขวัญกำลังใจนะอ่าสาธุ เจ้าเจ้าโลก็แปลว่าปลากระพงอย่างที่เข้าใจนี่ตัวมันใหญ่
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็อาจจะมามาผ่าแล้วทำแล้ว
อืม
ตัดได้เป็นแปดริ้ว
อ๋อ
ริ้วหนึ่งก็เป็นแผ่นอย่างนี้
อืม
ก็แสดงว่าตัวใหญ่มากอะไรประมาณนั้นก็เลยเรียกแปดริ้วแต่นี่ว่าฉะเชิงเทราเนี่ยมันมัน
อ๋อฮะ อืม
มันเป็นคำเขมร
ที่จริงแล้วมันเป็นคำที่ออกเสียงยากนะ เพราะว่าบางคนเขาบอกเขาออกเสียงไม่ได้เลยอ่ะเป็นจะเจิงเจาจะเจิงเจาเนี่ยก็ก็เลยเรียกแปดริ้วมันจะง่ายกว่า
มัน สตรึก ส สตรึกแปลว่าน้ำ
อ๋อ
ภาษาเขมรนี่
อ่า
จะจึงตรึกมันก็เป็นชะจึงเตราะ
อ๋อ
มันเพี้ยนไปเรื่อยๆเป็นจะตรึงเตาะก็จะตรึงเตาะก็เป็นฉะเชิงเทรา
อ๋อ อืม อืม
เนี่ย
อืม
จะจะจึงเทราะก็เป็นฉะเชิงเทรามันก็ออกเสียงลักษณะนี้อาจจะเพี้ยนเพี้ยนกันไปบ้างหนักเข้ากับไปมาไปมาก็เป็นฉะเชิงเทรา
อ๋อ อ๋อ
แต่หัวเมืองแปดริ้วเนี่ยมันมีบันทึกอยู่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม
ว่าเป็นเมืองที่คล้ายๆว่าน้ำมันล้อมรอบพอน้ำมันล้อมรอบก็เวลาเราไปตีที่ไหนที่ไหนมาก็
อืม
ก็เอาพวกเชลยศึกอะ
อ๋อ
เอามาไว้ที่นี่ เพราะว่าในแม่น้ำเนี่ยลงไปไม่ได้หรอกใครจะใครจะหนีหนีได้ไงอะ
อืม อืม อ๋อ
ทั้งจระเข้ปลาฉนากไอ้โขง
อ๋อ ครับ ครับ
ปลาโลมงโลมาจะหลงจะหลามขึ้นหมดอะสมัยก่อนถึงเล่ากันถึงว่าหน้าวัดจะปลาฉนากกันอาจารย์นุชารู้จักไหม
โอ้ อ่าฮะ
ที่มันมีหนามอย่างเงี้ยที่ที่มวงมันแล้วแบบเงี้ยอาตมายังเก็บไว้หลายแผ่นเลยของโบราณเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ เหรอฮะ อ๋อ
อืมอันนี้เออลงแหลงอวนก็ไม่ได้ปลาจระเข้เยอะไปหมดเลยคนจะจะล่อง
อืม อ๋อ
เพราะว่าสมภารวัดจุกเชอแต่ก่อนเก่าเก่งคนจะล่องวัวล่องควายอะไรแต่อะไรนี่
อืม
ต้องมาล่องที่ที่หน้าวัดจุกเชอเพราะว่าจระเข้ที่มันจะขัดจะจะกัดควายกัดวัวอะไร
อืม
จ้าว่างแล้วมาเที่ยวมาหากันอีกนะจ๊ะเออจ้า
ปังๆนะครับ
เออจ้าเอาเลยจ้า ปรารถนาอะไรก็ได้อย่างนั้นนะอาตมาให้ไกลไม่ได้หรอกแต่ให้กำลังใจได้
เออ เออ
นะสาธุสาธุแล้วก็
อ๋อ
เออ เวลามันมาขัดก็อ้าปากไม่ออกเพราะว่าสมภารใช้ใช้คาถามัด เจ้าของวัวควายที่มาล่องเป็นขบวนก็เหยียบให้มันจมลงไป
อืม
มีครั้งหนึ่งมีเรื่องเล่ากันว่า ท่านพี่สาวท่านเสียท่านรีบไป
อืม
แต่แล้วกลับมาลุ่นลอยตายเกลื่อนเลย
อืม
ท่านไปตั้งเกือบสิบวัน
อ๋อ
นะผูกแล้วแล้วก็ไม่เอาออกตั้งแต่นั้นท่านไม่เคยลงไปสรงน้ำที่แม่น้ำอีกเลย
อ๋อ
ให้เด็กตักขึ้นมาไว้กับโอ่งแล้วเอาสันส้มแขวก
อ๋อ
แล้วก็ค่อยค่อยสรงน้ำไม่พอเดินไป
อื ม
ชายแม่น้ำมันมันอาฆาตลอยขึ้นมาอย่างนี้หมดอะเป็นแผงรอได้หมด
อืม
คล้ายว่าไปไปไปมัดปากก็ลืมมาออกแล้วก็พวกเขาตายอะไรก็ตาย
อืม
สัตว์สองโลกนี่แรงอาฆาตสูง
อ๋อ
เพราะว่าโลกเขากว้างกว่าเรา
อ๋อ
เขาอยู่ได้ทั้งสองโลกทั้งในน้ำและบนบก
อ๋อ
อย่างเราก็อยู่เฉพาะบนบกอย่างเดียวในน้ำเราก็ไปเล่นบางแต่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนอย่างเขา เขาก็เห็น
หลวง หลวงพ่อ หลวงพ่อเริ่มทำท้าวเวสเนี่ยปกติถิ่นเนี้ยนะต้องยอมรับนะว่ามีหลวงพ่อโสธรที่ท่านเด่นนะแล้วก็ พระพิฆเนศมีตั้งหลายปางเลยแล้วอยู่ๆเนี่ยหลวงพ่อก็มามีท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ก็มาแล้วก็ดังด้วย
เรา
มันมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะที่
เราไม่ได้คิดหรอกว่าจะดังหรืออะไรเราคิดว่าเป็นปฏิมากรรมคู่ศาสนาเฉยๆอันนี้แล้วเราก็ทำบูรณะจริงๆหอสวดมนต์เนี่ยคือหอฉันหอสวดมนต์เนี่ยเราสวดมนต์ทำวัดอยู่เนี่ยตลอดมา
อ๋อ
เราบูรณะแล้วบูรณะอีกตั้งแต่บวชมาใหม่ๆน่าจะถึงสามสี่ครั้ง
อืม
ครั้งนี้เราก็บอกว่าจะจะทำใหม่เลย
อืม
เอ่อจะทำเปลี่ยนแปลงใหม่อะไรใหม่เปลี่ยนทรงใหม่จากที่มันซอมซ่อเป็นสังกะสีอะไรต่ออะไรอย่างนี้ ก็เลย อืม พอทำแล้วเนี่ย วัดเนี่ยมันต้องเหมือนวัง มันจะขึ้นตรงๆไม่ได้มันต้องขึ้นก้างแล้วว่างั้น
อืม ครับ
ก็จะปั้นจริงๆไม่ได้คิดปั้นหรอก
อืม อืม
เนี่ยแล้วอาตมาก็เป็นคนรังเกียจฝันจริงๆเลย พอลูกศิษย์ลูกหามาเล่าอะไรฝันไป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 เพ้อเจ้อ
โอ้ อะฮะ
เอ่อจะพูดอย่างนี้ตลอดเลย เพราะว่าแม้แต่ความเป็นจริงอยู่เนี่ยเรายังมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว
ครับ
แล้วไปสนใจอะไรก็ฝันคนนู้นมาผมฝันอย่างนี้คนนี้มาผมฝันอย่างนั้นฝันว่าเราไปบอกอย่างนั้นอย่างนี้วันหนึ่งเป็นร้อยร้อยคน
อืม
ฝันว่าอย่างนี้อย่างนั้นโอ้ยไม่รู้เรื่องเราเราหลับไม่รู้เรื่องเราเหนื่อยอะไรว่างั้นเขาถ่ายอยู่นะเดี๋ยวให้ก็ถ่ายก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวคนที่หลังก็ได้
อืม อืม
อืมสัมภาษณ์ก่อน แล้วก็ ก็ อยู่ๆท่านก็มาเข้าฝันอึดอัดแท้ๆ
ครับ
จะไปบอกไอ้พวกนี้ว่า เวลาก็ถามหลวงพ่อทำทำไมอ่ะจะไปบอกฝันเราก็ด่าเขาไปเยอะใช่ไหมล่ะ
ครับ
<laughs> กลัวจะเข้าตัว
<chuckles> เออ
เออข้าทำด้วยตัณหาของข้าเองนี่ข้าอยากจะทำนะแค่นั้นแหละแต่จริงๆฝัน
อะฮะอ๋อ อืมฝันจริงๆว่าว่า
ฝันว่าใช่ฝันว่า ท่านมาบอกให้ทำท่านจะมาช่วยว่าเราเหนื่อยเหลือเกินทุกอย่างเนี่ยทั้งวันทั้งคืนทำมาเนี่ยยี่สิบกว่าปี
มาบอกให้ทำ อ๋อ เออ
เอ่อปูนก็ทำเอง
อืม
เทคานเทอะไรหล่อนู่นทำนี่งานไม้ตอกเองใสเองกัดเองตาเองสีเสือทำทุกอย่าง หลับตานี่เห็นหมดว่าอะไรอยู่ตรงไหนว่าทำเองกันหมด เนี่ยก็เหมือนกับว่าท่านสงสารเราหรือว่าจะทดสอบเรามานานแล้วว่าเราจะอยู่หรือเปล่าจะทำจริงไหมอะไรเงี้ยเห็นก็มาแล้วก็มาบอกก็มีเรื่องราวเคยเล่าไว้แล้วยืดเยื้อนะอาจารย์มันเยอะ
สงสารเรา อืม ครับ ครับ ครับใช่ นะครับ คือ